ฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไมไ่ risque, um, <top Regular> milk, ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถายรักเพียงแต่กวมันลึกึกย์เกย์เกย์ขอเธออย่าไปหลงรักใครรักตกูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลลยหมุนให้สะกดมนปลายรักกูหลงกูเอาแต่พัมเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกขาถายรักเพียงแต่กลูมันลึกกึก กขอค้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูนึกถึงแต่กูรักกูลงกูโอมเพียงยังจะเาแค่ซ่องตอนนั้นเห็นแต่หน้าฉันคนเดียวโอมเพียงอยังได้ยิ้มบนฟ้าบนหีเสียงเดียวให้เธอรักให้เธอลงให้เธอมีแค่ฉันคนเดียวครักจนหัวใจเป็นบุยโพง